แม่แห่งชาติที่ผ่านมานะคะ ที่สกลนครนะคะ ซึ่งเป็นเกียรติอันสูงสุดนะคะ ในชีวิตของลูกผู้หญิงคนหนึ่งนะคะสำหรับการได้เป็นแม่ดีเด่นแห่งชาตินะคะ ก็ให้ท่านร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะ แล้วก็ให้คำอวยพรนะคะ เนื่องในงานสัปดาห์วันแม่แห่งชาติของเรานะคะ ค่ะก็ขอแสดงความยินดีนะคะ กับคุณแม่ดีเด่นแห่งปีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลเภสัชนะคะ พนักงานผู้ช่วยเหลือคนไข้นะคะ เราก็สามารถเลี้ยงลูกได้นะคะ ให้ได้กินนมแม่นะคะ อย่างเดียว หกเดือนนะคะ เป็น อะไรที่ทำได้ง่ายๆ ถ้าคุณแม่รู้ถึงคุณค่าของนมแม่นะคะ แล้วก็มีความตั้งใจนะคะ ที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับลูกนะคะ
ยายเป็นยายบัวทองศรีนา บ้านโคกนาดี บ้านเลขที่ห้าสิบสอง บ้านอำเภอตำบลแม่นาทม อำเภอโคกศรีสุวรรณ จังหวัดสกลนคร มาอวยพรให้ท่านทั้งหลายในวันนี้ ก็ถ้า ขาดตกบกพร่องขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า ให้ร่มเย็นเป็นสุขทุกวันคืน อายุมั่นขวัญยืนถึงหมื่นปี ให้ก้าวหน้าผาสุขทุกสถาน ประกอบการงานเด่นเป็นเกียรติศรี ให้มีคุณธรรมและความดี ให้มั่งมีสีสุขทุกวันคืน ลูกรักของแม่ รักใดเรารักแม่เข้าแม่รัก ผูกสมัครรักท่านไม่หวั่นไหว ห่วงใดเราเท่าห่วงดังดวงใจ ที่แม่ให้กับลูกอยู่ทุกครายามลูกขืนแม่ผมตมหลายเข้า ยามลูกเศร้าแม่โศกวิโยกว่า ยามลูกหายแม่ห่วงดังดวงตา ยามลูกมาแม่หมดลดห่วงใย ยามมีกิจหวังให้เจ้าเฝ้ารับใช้ ยามป่วยไข้หวังให้เจ้าเฝ้ารักษา ยาม สุขชีวาหวังให้เจ้าเฝ้าติดตาเวลาตาย ให้เจ้ามีฤทธิ์เดชกล้าเหมือนดังสีใส ให้เจ้ามีปัญญาไว้เหมือนมาโอสถ ให้เจ้ามีใจอดเหมือนพระเตเมีย ให้เจ้าละเสียกิเลสตัณหาให้เจ้าตั้งหน้าตรงต่อความดีใจให้ใสดังแก้วหม้อนิลอินทราชปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนหมายโพยภัยสารอย่าให้มีมาตองขอให้ได้เงินทองล้นเกินคนในโลกความทุกข์โศกจะได้เว้นให้ยาสุมี ตั้งแต่นี้มานาให้เจ้าได้เงินล้านเงินแสนและเงินหมื่นนอนกลางคืนเทวดานั่งเฝ้าตนเจ้าอยู่สุยามท่านเจ้าบนบินขึ้นเมื่อถึงอากาศเทวดานั่งเฝ้าตนเจ้าอยู่วางกลาง ท่านเจ้าลงมาทางไกลชมพู่โลกลม เทวดานั่งเฝ้าตนเจ้าอยู่สุยามนอนหลับขอให้ได้เงินพัน นอนฝันขอให้ได้เงินล้านออกนอกบ้านให้ได้ดมขุมเงินขุมคำอยู่ทั่วทั่วเด้อท่านบอกจากบ้านบ่เห็นด้านเด่นไกลท่านบ่ไปหาเฮียนก็บ่มีความรู้ท่านเจ้าได้ไปเที่ยวใต้เมืองไกลประเทศอื่นอย่าได้ลืมด่านดาวเมืองบ้านเก่าเฮาเด้อตั้งแต่นี้เมื่อนาให้ได้เงินคำแก้วไหลดังเทมา สารพัดสู่อันแนวใจ ให้เจ้ามีใบเขียวทองใบแดงทองคำทองคำ ใบพันมือละร้อยเหรียญน้อยก็ค้าขายของเจ้าเด้อ ให้เจ้าสารใส่ไว้ยามฝนสิมาหอดให้เจ้าผูกยอดหักไว้ ประสงค์ย้อนสูงสม อย่าได้เก็บดอกบานบ้านเพิ่นมาสม ให้เจ้าน้อยสานผมดอกกระเจียวหินหัว ท่าน สิบปากน้ำอย่าโอเอาคะนิ่งหาสองสลึงมามือให้เจ้ากำเอาไว้ ท่านเจ้าไปอาบน้ำให้มีผู้สีไพ ลงบันไดให้มีผู้จมศอกออกนอกบ้านให้ได้ขี่สร้างงา ให้ได้เป็นเจ้าพญานางพญาเท่าเท่าความเว้าให้อ่อนหวาน บุญคุณเจ้าอานิสงส์ให้ยู่ทรงยู่ทรงบุญมากล้นเมื่อหน้าให้หุ่งเฮืองเงินคำแก้วขึ้นเฮือนอย่าได้ไหลลงเด้อให้หมู่เจ้าลูกหลับได้เต็มเป้งใจหงของเจ้าเด้ออายุวันโนสุขังพลังอายุยืนเด้อ
ขอบคุณนะคะคุณแม่บัวทองศรีนานะคะ ก็ในวันนี้นะคะ คุณแม่ก็ได้มาอวยพรให้เรานะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ก็เชื่อว่าเป็นคำอวยพรที่ดีนะคะ ของคุณแม่ที่จะให้แก่ลูกนะคะ ก็ สังเกตได้จากคุณแม่นะคะ จะเลี้ยงลูกด้วยหลักธรรมะนะคะ ก็คือใช้ธรรมะนะคะ ในการ สั่งสอนลูกๆนะคะ จนได้ดิบได้ดีกันทั้งหมด แปด ท่านนะคะ ขอบคุณคุณแม่บัวทองศรีนาเป็นอย่างสูงนะคะ ก็ขอเชิญเจ้าหน้าที่นะคะ คุณแม่ดีเด่นนะคะ พักผ่อนทางตามอัธยาศัยด้านล่างนะคะลำดับต่อไปคุณแม่อย่าเพิ่งลงจากเวทีนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้อำนวยการนะคะ มอบของที่ระลึกนะคะ ให้กับคุณแม่บัวทองศรีนานะคะ ซึ่งได้ให้เกียรติมา อวยพรนะคะ ให้เราในวันแม่สายใยรักเทิดไท้มหาราชินีของเราในวันนี้นะคะ
คุณยายคะ ท่านผู้บริการจะมอบของให้ คุณยายคะ คุณยายคะ
รับของที่ระลึก
ค่ะก็ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ ให้กับคุณแม่บัวทองศรีนานะคะ